สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับคลิปนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับกับแนวทาง3ลาวก่อนรอบดึกนะครับ วันที่15นะครับสิงหาคม 2568 นะครับก็วันนี้วันศุกร์เนาะ สำหรับแนวทางนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ขออภัยด้วยนะครับ3ลาวของเรานั้น หลุดนะครับพี่ๆน้องมาแค่เลขเด่นในลาวสามัคคีนะครับ ลาวสามัคคีสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นั้นหลุดนะครับผม แนวทางนะครับแอดทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะครับ ลาวสามัคคีนะครับวันที่15ผมให้ไปที่เลข9กับเลข3สายรูดให้ไปที่เลข9นะครับ93 94 95 30 34 35 3ตัว3ตัวให้ไปที่395นะครับ ส่วนลาวสามัคคีนะครับ VIP ผมให้ไปที่เลข1กับเลข5นะครับสายรูดนะครับให้ไปที่เลข1 15 16 17 52 56 58นะครับ อันนี้ผมให้ไปที่เลข8นะครับพี่ๆ หรือจะมา17เนาะ3ตัวผมให้ไปที่516สำหรับเรา VIP นะครับเรา VIP ผมให้ไปที่เลข0กับเลข6สายรูดนะครับให้ไปที่เลข6 61 61แล้วก็62 65นะครับ01 02 05 3ตัวนะครับ062 นะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะท่านใดชื่นชอบในรอบไหนก็ขอให้ พี่ๆนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับโชคดีนะครับปังๆเฮงๆนะครับกับแนวทางที่แอดวางนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ